รีโว้ตัวเตี้ยเครื่อง สองจุดสี่ หก เกียร์นะคะ ลูกค้าตอนแรกมาคลัตช์เดิมใช่ไหม ไม่เคยเปลี่ยนคลัตช์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
แล้ว remap มา boost เท่าไหร่คะ
บูทช่างบอกยี่ห้าสามสิบครับ
ประมาณยี่ห้าสามสิบ
ครับ
เอ่อใส่เป็นผ้าผสมเกรดพรีเมียมนะคะ กับหวีสองชั้นสเต็ปนิ่ม ถามความนิ่มก่อน นิ่มไหมคะพี่
นิ่มครับ
อันนี้คนใส่สองชั้นครั้งแรกนะ
ครับ
ความรู้สึกก็คือนิ่ม
นิ่มเลยครับ
ไม่ได้ไม่แข็งนะ
ไม่แข็ง
ตอนแรกพี่คิดว่ามาเนี่ยคือหวีสองชั้นจะแข็งใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
มาเห็นรีวิวก็เลยตามมาทำใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วความรู้สึกเป็นไง ก็ไม่ไม่ได้ตึงไม่ได้แข็ง
อืม
ถือว่านิ่มเลยใช่ไหม
นิ่มเลยครับ
เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าดูทุกเกียร์เลยค่ะว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
ง่ายครับ
เข้าง่ายทุกเกียร์นะคะ มีเสียงดังไหม เดี๋ยวลองเหยียบแช่ไว้เลย
ไม่
ปล่อยคลัตช์ค่ะ เหยียบคลัตช์ค่ะ ปล่อยคลัตช์ค่ะ ไม่มีเสียงดังนะ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวลองออกตัวถอยหลังดูว่าสั่นไหม ปิดประตูเลยค่ะ คันนี้ใส่เป็นโครงแท้โตโยต้าเลยนะคะ เป็นอะไหล่แท้นะคะ ผ้าผสมทองแดงเกรดพรีเมียมกับหวีสองชั้นสเต็ปนิ่ม สั่นไหมพี่
ไม่สั่นมากครับ
มีนิดนึง เดี๋ยวพอมัน
ใช่
run-in สัมผัสหน้ากันเต็มมันก็จะหายนะคะ
ครับ
มาจากแถวไหนคะ
ลาดกระบังครับ
ลาดกระบังใช่ไหม ทำไมถึงเลือกร้านนี้พี่
เห็นรีวิวดูรีวิวติดตามมาอยู่พักหนึ่งครับ
ราคาเป็นไงบ้างคะ
ถูกครับ
ราคาจบอยู่หกพันนะคะ รวมทุกอย่างแล้วไม่มีบวกเพิ่มนะคะ